สวัสดีค่ะ มานั่งฟังกันตรึมเล่น โอ้ ยับมันกุยบานเดอลิง នៅផ្ទះ เคยเดินเล่น บางทีก็อยากเดินบ้าง นานๆ อยู่อย่างนี้เนี่ยมันเจ็บแขนเจ็บขาที่เราเคยเล่นเคยรำ พอไม่ได้รำนี่มันจะเจ็บตามอย่างนี้ เพราะเราไม่ได้รำนานแล้ว ถ้าได้รำได้เล่นเรื่อยก็ไม่ค่อยเป็นไร ก็ยังชั่ว อยู่กับหลาน ดูหลานบ้าง เช้าขึ้นมาก็ทำกับข้าว วันนี้เงียบ ไม่มีคนมา ถ้าไม่มีคนมาก็เงียบทั้งวัน บางทีก็เหงา อย่างเราเคยดูเคยรักษาเขา ถ้าเราไม่ได้ดูไม่ได้รักษา วันวันหนึ่งมันจะนาน ถ้ารักษาสองคนหรือสามคน แป๊บเดียวก็ตะวันตกดินแล้ว พออยู่อย่างนี้มันเหมือนจะช้า พอกว่าจะเย็นกว่าจะค่ำ ฝนก็ตกแฉะ ไปไหนมาไหนลำบาก อยู่ก็ไม่รู้จะทำอะไร อยู่ไปวันๆ หนึ่ง ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนพอฝนตกก็ไปปลูกผักที่สวน สวนก็มี ถมที่ถมทางเอาไว้ ขุดสระ ไม่ได้ไปปลูกผัก บางทีก็อยากไปปลูกเหมือนกัน ยังทำเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนก็ปลูกผัก <coughs> ขาย พอได้ตังค์ใช้ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ปลูก ก็อยู่บ้านเฉยๆ มันก็เหงา กะว่าถ้าปลูกผักก็พอได้กินได้ คนไปซื้อ ลูกหลานก็พอโตเขาก็ไปหมด เขาก็มีบ้านมีช่องของเขา ลูกยังเล็กเขาก็ไปไหนไม่ได้ เขาให้เราช่วยเลี้ยง พอเขาโต 2-3 ขวบ 4 ขวบ เขาก็ย้ายไปอยู่บ้านเขา เขามีบ้านมีช่องของเขา เราก็อยู่สองคนตายาย กะว่าถ้ามีตังค์มีอะไรก็เก็บดูแลตัวเองตอนอายุมาก ไม่รู้ว่าใครจะดูใคร ลูกหลานเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด ก็ยังคิดเหมือนกันว่าถ้าเขาไปหมด เราอยู่สองคนตายาย ถ้าใครตายก่อนกัน คนนั้นก็ดี ใครตายหลังก็ไม่มีใครจะดูแล โอ้ ยังยับ เกิดโม คนเจ้าต่างคนต่างทำมาหากินของเขา เขาก็ไม่ได้มาอยู่กับเราเหมือน <coughs> สมัยก่อน ถ้าสมัยก่อนก็มีอยู่กับพ่อแม่ สมัยทุกวันนี้ไม่มีใครจะอยู่กับพ่อแม่ ต้องใช้ตังค์ใช้เงินทองเยอะ ไม่ใช่ว่าจะอยู่เหมือนสมัยก่อนปลูกผักปลูกข้าวได้กินก็อยู่บ้าน ทำไม้ทำสวนนิดๆ หน่อยๆ สมัยทุกวันต่างคนต่างทำมาหากิน ดิ้นรนกันไป ใช้ตังค์เยอะ นี่ปิดไม่สนิท ลม ลมแรง จะเริ่มเข้าหน้าหนาว ข้าวปีนี้ก็ไม่ค่อยได้ แล้งพึ่งฝนตก อยู่ก็ไม่รู้จะพูดจะคุยอะไร อย่างแม่ครูก็ธรรมดาก็คุยไม่ค่อยเป็นอยู่แล้ว ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ถ้าไปเล่นก็ของเข้าก็คุยไป ถ้าอยู่อย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้คุย อยู่กับครอบครัวก็ไม่ค่อยคุยกันเท่าไร ก็ต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยได้พูดได้จา แต่ก็ดีหน่อย ทุกวันนี้ก็พูดไทยได้คล่อง ไม่เหมือนแต่ก่อน พูดแต่ก่อนก็พูดตกไปเขมรเฉย ทุกวันนี้ก็ดีกว่าแต่ก่อนเยอะ อย่างน้อยเราก็พูดไทยได้ ไปไหนมาไหนไม่ค่อยกลัวเขาเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนไปไหนมาไหนเห็นคนเขาพูดไทยกันก็ พูดก็ไม่ถูก พูดก็ผิด พอเราได้ลง YouTube เรื่อย พูดไทยจะคล่องกว่าแต่ก่อน ก็ถือว่ายังดีเราได้เรียนรู้พูดไทยช่วงตอนแก่ <coughs> ตอนเป็นเด็กก็ยัง สมัยก่อนครูเขาให้พูดไทยก็ไม่กล้าพูด อายเขา แม่ครูก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนเรียนฉลาดโง่จนไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว โง่มาก พูดไทยก็ไม่เป็น ฟังไทยก็ไม่ค่อยเข้าใจกับเขา อย่างสมัยทุกวันนี้ อย่างแม่ครูพูดไทย บางคนฟังเขาก็งง ขนาดแม่ครูฟังตัวเองก็ยังจับความหมายไม่ค่อยได้ เราเป็นคนบ้านนอกบ้านนา อีกอย่างหนึ่งก็พูดแต่เขมร มีทุกวันนี้ก็มีหลานก็พูดไทยกับหลานบ้าง ก็เลยพูดไทยแข็งแรงกว่าแต่ก่อนเยอะ แต่ก่อนอยู่ก็ไม่ได้พูดไทยสักที ยังไม่มีหลานพูดแต่เขมร ก็เลยตกไปเขมรหมด อย่างตาที่อยู่ด้วยแกเข้าทรงแกจะพูดเขมร ทุกวันนี้ก็พอฟังออกบ้าง เพราะอยู่กับเรานาน อย่างบางทีเขมรสุรินทร์ศรีสะเกษ แถวเขต ห้วยราช แต่ละหมู่บ้านบางทีเขาก็พูด คนละอย่างเหมือนกันไม่ใช่ว่าเขมรกับเขมร เหมือนกันแต่เขมรเหมือนกันแต่พูดละสำเนียง บางทีเราก็ไม่เข้าใจกับเขา ไม่ได้ว่าเขมรก็เราเข้าใจเขาหมดเราก็ไม่เข้าใจ ยิ่งบางทีเขมร ทางกัมพูชาที่เขามามีครอบครัวอยู่บ้านติดกัน เวลาเขาพูดกับเราเรายังไม่เข้าใจเขาว่าเขาพูดแปลว่าอะไร นัดเขมรเหมือนกันเราก็ยังไม่รู้ ก็เลยว่าทุกวันนี้ก็ดีหน่อยคือพูดไทยเก่งกว่าแต่ก่อนไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยกลัวเขา แต่ก่อนไปไหนก็กลัวเขาพูด ไทยตกไปเขมรบางคนเขาก็ว่า เรา โง่เหมือนควายเป็นเขมร ยังคิดเสียดายสมัยก่อน ตอนที่เขาว่าทะเลาะกับเขาก็ไม่เป็นทุกวันนี้ก็พูดกับเขาต่อเถียง กับเขาได้บ้าง พูดกับหลานไทย บางคำยากก็พูดไม่เป็นเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะเป็นหมด บางคำบาง ความหมายก็แปลไม่ค่อยถูกอย่างอ่านหนังสือ มีเพื่อนในเฟซมีเพื่อนใน กลุ่ม พิมพ์ ผิดก็เหมือนมีเหมือนกัน พอเราพิมพ์เสร็จเราก็ต้องเอาแว่นตามาดูว่าผิดหรือถูก พอรู้ว่า ผิดเราก็รีบลบ ถ้าเราไม่ได้อ่านส่งให้เขาทั้งผิด เขาไม่รู้เขาก็ว่าด่าเขาอีก อันที่จริง พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก อายุ50กว่าก็ไม่ได้ดูตัวหนังสือก็ส่งไป พอดูช่วงหลังอ๋อผิดไปแล้วก็ลบไม่เป็นอีก ทุกวันนี้ก็อยู่ พูดไทยกับหลานบ้างอะไรบ้างก็ รู้เรื่องกว่าแต่ก่อนเยอะ ไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยกลัวเขา รู้จักพูดจัก จากับเขาบ้างแต่ก็ไม่แสดงความคิดเห็นไม่แสดงออก ใครจะว่าอะไรใครก็เรื่องของเขาเราก็ไม่ ค่อย ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาไม่ค่อยไปว่าเขา อยู่ก็อยู่ไป แต่ก็อย่ามาว่าเราก็แล้วกัน อยู่บางที วันนี้ตั้งแต่เช้าไม่มีคนมา บางวันก็สี่คนห้าคน วันนี้เงียบตั้งแต่เช้า ก็เหมือนจะเวลาจะนาน ถ้ามีคนมาเราไปคุยกับเขาบ้างอะไรบ้าง มันก็เหมือนเร็ว เดี๋ยวก็เย็น เดี๋ยวก็ค่ำเดี๋ยวก็เช้า คลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย